สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันนะคะทุกคนโอเคนะคือเดี๋ยวไอ้อันนี้เนี่ยคือมันเป็น Minecraft ของของแท้นะคะทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวผมจะมาเอาชีวิตรอดในเกมนี้นะคือผมเนี่ยได้ทำการทำคลิปเอาเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft ปลอมนะปลอมปลอมมาแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าผมจะย้ายมามาเอาชีวิตรอดในนี้แทนนะ อันอันอันดับแรกก็มาตัดไม้เลยนะ เหตุผลที่ผมมาเล่น Minecraft แท้ก็คือ มันมี achievement นะที่นี่แหละแบบนี่ achievement เท่มาก achievement โคตรเท่ อ่าชอบนะก็เลยเล่นอย่างนี้แล้วกัน อีกอย่างมันมีสกินเกาะเลยนะตรงนั้นก็ดูสกินเกาะทุกอย่างนะคะทุกคนเกาะไหมครับรวมแล้วก็เลยย้ายมาเล่นเลยที่จริงผมซื้อมาฟรีนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ไปดูคลิปนะคะทุกคนในช่องผมมันผมมีสอนสอนโหลดอยู่ค่ะทุกคนก็ช่วยไปกระทืบไลค์หน่อยหน่อยนะคะทุกคน ไปกันนะเอาค่าหมูค่าเลย น่าตกใจนึกว่ามีหมู่บ้านนะอยากอยากอยากได้หมู่บ้านดีๆหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวก่อนจะก่อนอื่นก่อนอื่นปิดเพลงก่อนเพลงมันทำให้ง่วงนอนนะแล้วเพลงก็ไพเราะเกิน โอเคอันนี้เป็นเพลงอยู่ไหน อำเสียงไงเสียงมิว โอเคไม่มีเพลงแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ด้วยนะ โอ้ย เดี๋ยวไอ้อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่ใช้นะคะเดี๋ยวคนพวกโปรพวกนี้เนี่ยคือไอ้อันนี้เนี่ยคือมันมีโปรนะคะคนเนี่ยเนี่ย speed up ค่ะทุกคนเวลากดเนี่ยไหมเราเราจะวิ่งเร็วนะโอเค แต่เราจะเดี๋ยวเราจะไม่ใช้นะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะโปรเกินนะโอเคไหมผมจะไม่ใช้เลยนะโอเค มาทำบ้านค่ายนี้กันดีกว่านะทุกคนพวกโปรผมจะไม่ใช้เด็ดขาดนะทุกคนมันเนี่ยเกมแถมมาให้เกมแถมมาให้อันนี้ผมไม่ได้โหลดมานะโปรเนี่ยเกมแถมมาให้เลยนะ วิธีลบผมก็ไม่รู้ว่าลบว่าลบยังไงเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวนี่ไงนี่ไงโอ้ยโอ้ย achievement มาเต็ม achievement ชอบ achievement นะ คือไม่เคยเล่น Minecraft ที่มันมี achievement มามามาก่อนทุกคนเออแล้วพอมาเล่นไอไอไอ Minecraft ที่มันมี achievement ก็คือตื่นเต้นนะคะทุกคนคือไม่เคยแบบเล่นแบบมี achievement นี่ไง เฮ้ยมันเท่อะเท่เลยครับ อือหือเท่มากนะครับโคตรเท่เลย ขุดบล็อก ขุดบล็อกนี่ก่อนดีกว่า นี่อย่างเท่เลยนะโคตรเท่เลยทีเดียว เดี๋ยวมา ก็ได้บ้านแล้วนะตอนนี้เป็นบ้านหลังแรกนะครับ นี่ไงได้บาลาบ้าน ขุดนิดนึงนะแล้วก็วางตรงนี้เลยครับ ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวรีบทำทอดนิดนึงเพราะว่ากลัวความมืด คือผมเป็นคนที่กลัวความมืดนะแม้ข้างในเกมผมก็กลัวนะครับแม้ข้างในเกมเหมือนกัน แล้วก็กลัวพวก monster ดังนั้นเราต้องรีบไม่มีเราเราต้องรีบ โอเค เฮ้ยพอแล้วพอแล้วอือหือ ต่อไปก็พาวันนี้หน่อย ในประตูนะจะเพื่อความปลอดภัยในตอนกลางคืนนะ ตอนนี้ต้อง ตอนนี้ต้องรีบไปล่าแกะนะครับ เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ เสียงประตูเสียงไพเราะ นี่ชอบจริงๆเลย แล้วอันต่อไปก็อ่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยยังเหลือไม้โอ้โหโชค โชคโชคโชคดีเนี่ยเหลือไม้พอดีนี่ไง ได้บ้านเรียบร้อยนะตอนนี้ เฮ้ย จะทำไม เป็นการทำบ้านที่ง่ายมาก เรียบร้อยตอนนี้บ้านหลังแรกก็เสร็จแล้วนะเป็นไง เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา pickaxe เอาไปเชื้อเพลิงนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้ว pickaxe เนี่ย แล้วก็ขุดขยายพื้นที่เพิ่มเติม อืมคนไม่มีดินอีก เรียบร้อยต่อเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ต้องไปหาไม้เพิ่มแล้วรู้สึกว่าไม้มีน้อยเกิน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปล่าเนื้อเลยนะเพราะเราคือเราเราเราว่าต้องหิวแน่นอนนะตอนกลางคืนเนี่ย เรียบร้อยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาครับของแท้สภาพก็คือก็เหมือนของปลอมอยู่นะ แต่ที่แตกต่างก็คือปุ่มการเคลื่อนที่แล้วก็ แบบฟีเจอร์ต่างๆในเกมแล้วมันก็เหมือนหรอกครับแต่ก็เหมือนพอสมควรนะ แต่ว่านี่ได้วิธีการล่าล่าเนื้อมาแล้ว เราพัฒนาค่อนข้างค่อนข้างเร็วนะครับพัฒนาเร็ว อืม พัฒนาแบบเร็วนะตอนนี้ เฮ้ย ตัดไม้เสียยากลำบากก็อยู่ใกล้ใจเนี่ยต้นไม้เนี่ย อือหือ โอ้ย เออเอ้ยอือหื มนี่เหรอ เรียบร้อยได้ที่คลิปมือของเขตภารกิจในการเล่นนะคะครับครั้งนี้ก็คือเราจะเก็บไอเอาชีวิตให้ครบทุกอันนะโอเค ก็เป็นเรื่องที่น่าจะง่ายๆนะใช่ไหม เออคือใครเล่นมาครับเสียบอกผมคือผมไม่เคยเล่นแบบมีอาชีพไงก็เลยไม่ค่อยรู้ครับ อืมมาละ มาละนี่ไง โอเคประมาณนี้เรียบร้อย ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะ อือหือ นี่มันดีจริงๆเลยนี่ เรียบร้อยมา ต่อไปก็ทำอะไรเออ ขยายขยายขยายพื้นที่นี่ ขยายพื้นที่นะ ไม่มี pickaxe อีกโอ้ย อยู่ตรงนี้ ก็ไม่เอามาเนาะไม่เอา pickaxe มัน เวลาขึ้นลงจะได้ขึ้นลงแบบสะดวกสบายนี่ไง นี่ก็ขึ้นลงแบบสะดวกสะดวกสบายเรียบร้อยอย่างนี้ โอ้ย เหนื่อยใจกับไอเตาเผานี่จริงๆเลยเออโอเคมาละมาละมาละ เอามาเน้นๆเลย โอเคเอ้ย มันน้อยเนาะโอ้ยจิ๊บแบบนี้ จิ๊บ จิ๊บเอ้ย Twinkle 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 ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ได้แล้วเรียบร้อย ไปเราเราไปไหนกันเถอะ อืมที่เราควรจะที่ต้องไป เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เราไปหาเรียนดีกว่าโอเค คลิปแรกก็คือหาแร่อย่างรวดเร็วแต่ อันนี้คืออะไร เฮ้ย ไม่ซื้อไม่ซื้ออันนี้คือ save และออก อ๋อมี save และออกเหรอผมจะลองนี่ก่อน มีอันนี้เป็นเอาแบบอันนี้คืออะไร แล้ว achievement มาดูจะมาดูได้ที่ไหนอะคน achievement ไม่ นี่ไงเรามีเรามีอันนี้ค่ะคนมันคือมันเป็นแบบ mod เนี่ย mod เอส ซี พี นะลงมาลงมาเมื่อกี้แหละแม่ achievement น่าจะน่าจะสามารถดูได้ตรงนอกเกมนะคะตอนนี้ยังน่าจะยังดูไม่ไม่สามารถดูได้นะครับงั้นตอนนี้ไปหาแร่กันดีกว่าเฮ้ย ขยายพื้นที่เถอะเออเผื่อเจออะไรน่าสนใจนะแค่แค่พื้นที่ อยากได้ถ่าน เอออยากทำนะ ว่าต้องขุดลงนะที่จะได้เจอเจอถ่านไม่งั้นมันจะไม่งั้นก็จะไม่เจอถ่านนะ เอาไกลๆหน่อยนี่ประมาณนี้เอาไกลๆหน่อย เฮ้ยอะไรอะไรวัดโอเค เมื่อกี้นึกว่าเกมจะค้างเมื่อกี้ ตกใจหมดตกใจเนี่ย ก็เลยไม่เจอไม่เจอแร่เลยเลยเฮ้ยนี่ไงเราได้ achievement ใหม่มาละ เป็น achievement เกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เจออะไรไม่เจอแร่เลยเลยทุกคน ไม่เจอ ไม่เจอแร่เลยเลยอ่ะ อืมน่าเศร้ามากไม่เจอแร่เลย เดี๋ยวเพื่อความยากเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเพื่อความง่ายผมขออัพเป็นระดับ easy แล้วกันนะ โอเค เฮ้ยด้านนอกมืดเลยเหรอ เฮ้ยมืดแล้วด้านนอกด้านนอกด้านนอกมืดอย่างเร็วอะ เฮ้ย นี่เข้าไปในบ้านด้านนอกมืดอะโคตรเร็วเลย จริงๆผมอยากจะสร้างแบบของ monster แต่ว่าตอนนี้ยังไม่กล้า ของยังไม่ค่อยมีนะ ย่างนี้คือก่อน ตอนนี้ของของที่ไม่ใช้ก็คือประตูประตูนี่แหละไม่ใช้แล้วก็ เอาเข้าไปกันเลย เวลาผมเล่นไหมครับผมชอบทำอะไรนี้แบบผมชอบแบบ อ่าทำที่ฟาร์มไม้ใต้ดินนะทุกคนก็คือพวกนี้ โอเคแล้วก็ ผมจะทำเป็นแบบเป็นเป็นฟาร์มต้นไม้แล้วกัน โอเคเป็นเป็นเป็นฟาร์มต้นไม้อยู่ตรงนี้นะเป็นฟาร์มต้นไม้ ไปทำทีหลัง มีอะไรจะทำตอนกลางคืนเลยน่าเบื่อจะออกไปล่า monster ดีไหมนะ monster โหดไหมไม่เห็นมี monster สักตัวเลย ไม่เห็นก็คือตัวเขียวๆตรงนั้นไอ้ตัวไอ้ตัวเขียวๆนั้นอันตรายนะตัวเขียวๆตรงนั้นอันตรายเฮีย ไม่ยังไม่เจอแร่เลยเลยไม่เจอแร่แร่น่าสนใจแร่แร่น่าสนใจไม่เจออะไรเลยอ่ะ เฮ้ยเร็วๆหน่อย ไม่อยากไปเชื้อเพลิงใจเย็นเรียบร้อยได้แล้ว โอเคนี่เอาออกก่อนนิดนึง รู้เลยละเราเดี๋ยวเราทำเป็นดีกว่าเดี๋ยวเราทำเป็นไอ อุ้ยไปเอา sapling สี sapling มันมันจะมันจะปิ้นนะครับเฮ้ย โอ้ยไม่จะหมดไม่จะหมดไม่จะหมด พอดีเลยพอดีดีเอาออกมาหน่อยเอาเอาออกมาเลยนะ นี่คือต้น sapling ก็ไม่มีแล้วแต่ไม่เป็นไร สามารถทำเป็นไม้แบบนี้ได้ ได้นี่มาละเรียบร้อย ร้อยเอามาตั้งไว้ตรงตรงนี้ก่อนเลยละกัน โอเค ง่ายๆ เอ้ยทอดทอดทอด ทอดหายทอดหายทอดหายทอดเอ้ยทอดจะไหนนะ นี่ไงทอดตั้งแปดอันเอามา ไปหาแร่กันต่อเอาแล้วพี่เอสหายไปไหนพี่เอสหายโอ้ย พี่เอสไปพี่เอสโอ้โหพี่เอสก็ใกล้จะแตกอีกแล้วพี่เอสก็ใกล้จะแตกอีกแล้วอ่ะ แล้วที่หลังใกล้ที่หลังใกล้จะหมดแล้วตอนนี้ โอเค แอดมาเลยเลยพี่แอดโอ้ยรำคาญพี่เอสจังเลยเนาะ เออ โอเค อย่างนี้นะครับเทคนิคการขุดทำให้เจอแร่ก็คือ มันผมต้องเจอสักแร่หนึ่งบ้างแหละขอร้อง จะบอกนะไม่เจอแร่สักแร่หนึ่งเลยอะถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนั้นนี่คือจะโคตรโชคร้ายนั่นน่ะ แล้วก็เว้นไปมาเนี่ย แล้วก็เว้นแบบนี้ แล้วก็ขุดตรงไปเลย ไม่เจอไม่เจอแร่อะไรเลยนะสนใจไม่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 หาไม่ไม่หาแร่ยากจังเลยเนี่ยทุกคน โอ้โหหาแร่หาแร่อันตั้งยากโอ้ยหาแร่ก็ยากเนี่ย อืมเพิ่งรู้ว่าหาแร่ เพิ่งรู้ว่าแร่ในเกมมันหายากขนาดนี้ เฮ้ย แร่ เดี๋ยวเราเจอแร่ลาพีชเฉยเลย จะจะมาเอาถ่านไปเจอลาพีชเฉย ว่างงกับตัวเองเหมือนกัน เอาอีก ทำไมเราได้ทำไมเราได้ลาพีชเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยถ่านผมอยู่ไหนถ่านอะ แล้วถ่านล่ะ ถ่านไปไหน โอ๊ยอันนี้ไม่เจอถ่านเนี่ยสงสัยต้องใช้ สงสัยต้องใช้สูตรโกงแล้วในเมื่อมันไม่เจอนะคะทุกคน เลยใช้สูตรโกงละ คือโกงของผมนั้นก็คือทำแบบนี้ เชื่อมันได้ไหมมันได้ไหม เอ๊ะมันจะไม่ได้นะเอ้ยในเกมนี้เหมือนจะไม่ได้ครับ โอ้ในเกมนี้น่าจะไม่ได้นะเพราะว่าในเกม Mini World มันได้ครับในเกม Mini World ไปทำได้ โอ้โหเสียดายเลยอ่ะมันไม่ได้อ่ะไม่งั้นไม่งั้นก็หาแร่เนี่ย อือหือหาไม่ได้เลยครับ ถ้ามันไม่ได้อ่ะโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ไม่เข้าใจกับตัวเองเหมือนกันว่าทำไม ได้มา gravel นะ gravel นะโอ้ย อะไรเนี่ย รู้สึกรำคาญมากเลยกับ gravel โง่ๆเนี่ย เราต้องไปหา เออ เออ โอเคโอ้โหแต่เห็นจะ เฮ้ยเอาจริงดิถ่านผมอยู่ไหน เดี๋ยวไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วถ่านหายไปไหน เฮ้ยไม่เจอถ่าน ว่า อือหือสุดยอด มันไม่เจอถ่านเลยเว้ยทุกคนปวดปวดหัวมากเลยนะกลับกลับขึ้นไปก่อน เจอ lapis แทนนะเรียกว่าก้อนเรียกว่าก้อนบลูเบอร์รี่เนี่ย ด้านนอกด้านนอกด้านนอกเหมือนจะสว่างแล้วด้านแล้วด้านนอกแล้วเว้ย ปวดหัวกับภาพมากเลยทำไมมันไม่ได้ ด้านนอกมันจะมีถ้ำอยู่ค่ะทุกคนโอเคเขาผมจะมาผมจะมาหาถ้ำแล้วกัน มีมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาหาผมแล้วเอ้ยทำไงดีมันมาเฮ้ย ย่าเออนี่แหละง่ายๆเอ้ย ไหนไหนเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแต่เจอแต่ เจอแต่เจอแต่เจอแต่เฮ้ย มามา เฮ้เฮ้เราบอกว่ากันเนี่ยเออ แล้วเลือดเราจะแบบไม่ลดเลยนะลดอยู่ อาจจะลดอยู่แต่ว่าลดน้อยนะครับ นั่นไงตอนนั้นมีถ้ำอยู่นะเราต้องไปถ้ำตรงนั้นแล้วเพราะว่าถ้ำข้างๆบ้านเรามันไม่มีเอ้ย สวัสดีซอมบี้ สวัสดีพวกซอมบี้ทั้งหลาย สวัสดีพวกซอมบี้หน้าโง่ ซอมบี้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  เออ หมูหมูขอขอแกะได้ไหมอยากได้ขนแกะนะจะได้จะได้ฆ่าบอลไปเลย จริงๆเรานอนกับพื้นก็ได้นะไมครับเราทำอะไรก็ได้อยากจะนอนกับพื้นไปเลยนะไมครับเนี่ยเออเอาตรง มานี่เจ้าหมูหน้าตูลูส ไปหาไปหานั่นดีกว่าหาถ่านนะหาถ่าน ไม่เจอเลยถ่านถ่านรู้สึกว่าถ่านจะหายากที่สุดในเกมแล้วตอนนี้ เออไปเออหาไปหาหาไป หาไปหามาเจอเพชรเฉยเลยไม่ถ่านยังไม่เจอเลยซ้ำ อืมผมไม่เคยเล่นไหมคะแล้วไม่เจอถ่านมาก่อน อันนี้ก็เป็นถ้ำเก๊นะประเด็น ไม่ใช่ถ้ำปกติถ้ำเก๊นะโอ้โห ยอดเลย เฮ้ยสว่านทุกคนสว่านสว่านจะมาคือสว่านชัดๆอืมโอ้ยยอด โอ้ยไม่อยากมันหน้าถูกเลยเฮ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยพาแล้วพาแล้ว โอ้ยผมก็จะเจอ เฮ้ยอยากเจอโคตรนานเลยถ่าน ในที่สุดก็เจอถ่านสักทีนะครับก็จะ มันจะหายากอะไรขนาดนั้นครับทุกคนคุณถ่านเนี่ยฮะ ถ้าจะไม่ถ่านนะขุดมาเยอะๆเลยครับรอบนี้จะไม่พลาดนะ มาเลยถ่านรอบนี้ไม่พลาด เมื่อกี้ขุดขุดอย่างนานไม่เจอเลยเนี่ยตรงนี้มีอย่างเยอะ จริงๆถ่านมันหามันหาได้ง่ายนะ แต่มันต้องแต่แต่มันต้องอยู่แถวๆแบบพวกพวกถ้ำแบบแบบไม่ถึงจะหาง่าย นี่สุดก็หาเจอสักที กว่าจะหาเจอ รอโคตรนานนะกว่าจะหาเจอเออ โอเค ถ้าถามว่าเล่นไหมครับวันนี้กับไหมครับขออุ้ย อุ้ย เก็บไว้เก็บไว้อันนี้อันนี้ยังไม่ทำอันนี้อันนี้ยังไม่ทำลายนะยังไม่ทำลาย เก็บไว้เก็บมันเอาไว้เก็บมันไว้ ถ้าถ้าเป็นคนอื่นนะตีทิ้งไปละ แต่ผมนะผมใจดีไงเออผมไม่อะไร ผมจะทำเป็นเตียนสีแดงนะคะเพราะงั้นเราจะการขุดดอกป๊อปปี้เลย นี่ไง นี่ไงทำ quest ใครคนทำ quest เสร็จแล้วคะเนี่ยอืมเก็บเอาเอาไม่นับเหรอเอ้ย ตายไว้กระต่ายวะไม่หยอกไม่หยอกไปเลย เฮ้ยตอนนี้หาแกะก่อนดีกว่าเอ้ยยังไงแกะ อุ้ยสองโอเคขอตัวเลย ส่วนที่บ้านเรามีขนแกะอยู่นะคะคนหนึ่งอันแปลว่า <laughs> เราได้มาเรียบร้อยเราได้มาเรียบ ไม่เดี๋ยวทำเตียงให้เราเฮ้ยทำเตียงให้เรา เย่ทำเตียงได้แล้วเย่ทำเตียงได้เรียบร้อย วันนี้ถ่ายไปสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนาที งั้นเราจบ